เครื่องประดับแท้เสียหายอย่าเพิ่งทิ้ง ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ค่ะ สำหรับหลายๆคนนะคะที่มีเครื่องประดับใส่ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนต่างหูต่างๆ ที่มีการชำรุดการเสียหาย คุณลูกค้ามักจะเก็บลงเก๊ะและไม่ได้ใช้ต่อเลย คุณขารู้ไหมคะว่า Siraphat Jewelry บาย เจ เอส Jewelry ของเราเป็นโรงงานรับซ่อมรับแก้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอที่หลุดขาดเป็นท่อนๆ ไม่ว่าคุณจะขาดละเอียดแค่ไหน เราก็รับแก้ไขได้ หรือแม้แต่แหวนช่วงโควิดหยุดพักร้อนอยู่บ้านกัน อยู่ไปนานๆแหวนเริ่มแน่นขึ้น ทางเราก็สามารถขยายให้ได้ หรือจะตัดไซส์ให้เล็กลงมอบเป็นของขวัญให้กับคุณลูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เราก็สามารถดูแลและรับแก้ไขให้ได้ หรือว่าบางคนใส่พลอยไปแล้ว ใส่เพชรไปแล้ว มีการหลุดหายชำรุดเก็บพลอยไว้แต่ไม่รู้จะใส่ที่ไหน ก็สามารถส่งมาให้เราได้ค่ะ หรือสิ่งสุดท้ายที่เราสามารถทำได้ที่ลูกค้าคิดว่าคาดไม่ถึง นั่นก็คือเรื่องของเครื่องประดับที่เราใส่ไปนานๆแล้วเนี่ย ใส่แล้วหมองคล้ำ ใส่แล้วดำ ใส่แล้วมีคราบแป้งติด ก็สามารถส่งมาให้ Siraphat Jewelry บาย เจ เอส Jewelry ของเรานั้น บริการรับซ่อมและขัดชุบใหม่ได้ รับรองว่าคุณจะได้สินค้าเหมือนใหม่แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ให้กับเพจ Siraphat Jewelry บาย เจ เอส Jewelry ของเราด้วย แล้วคลิปคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามชมค่ะ